หนึ่ง สอง สาม ซอล ซอล สองครั้ง ซอล ซอล ลา หยุด ซอล โด ที หยุด หยุด โป้งลูก ซอล ซอล ลา ซอล โป้ง สองครั้ง ซอล ซอล ลา หยุด ซอล ซอล ห้า ซอล เล โด หยุด หยุด ต่อไปกระโดดลูก ซอล ซอล อ่ะ สองครั้ง ซอล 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 หยุด มี โด โด ที โด โด ที หยุด ลา ฟา ฟา มี สองครั้งลูก ฟา ฟา มี ตอนจบ มี หยุด โป้ง หนึ่งลูก โด เล โด เล โด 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 เล โด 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 ย้ำลูก โด โด เริ่มใหม่ห้าลูก เริ่มใหม่รอบที่สอง ซอล ซอล ลา สองครั้งลูก ซอล ซอล ลา หยุด ซอล โด ที หยุด หยุด ต่อไปเหมือนเดิม ซอล ซอล ลา เอาใหม่ลูก ซอล ซอล สองครั้งลูก หยุด ซอล เล โด หยุด หยุด ต่อไปกระโดดลูก ซอล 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 มี โด โด ที หนึ่ง เอาใหม่ลูก โด โด ที ตาม หยุด อ่ะ ลา ติดกันลูก ตอนจบเลขสี่ ฟา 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 มี โป้ง โด เล โด ย้ำ โด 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 ครับ โอเค